สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคดีๆนะครับในการทำผิวของภาพ Portrait ของเรานะครับ หรือว่าภาพบุคคลที่เราถ่ายมานั่นเองนะครับ การทำผิวนี้นะครับก็จะช่วยให้ผิวดูเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีความคมช่วยลดร่องแก้มหรือว่าใต้ตา ตัวนี้นะครับเป็น action นะครับที่เราจะสร้างขึ้นมาด้วย Photoshop ที่มีอยู่เนี่ยครับเราไม่ได้ใช้ปลั๊กอินอะไรเลยนะครับ ไม่ได้เสียตังค์ซื้อปลั๊กอินอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเทคนิคดีๆนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ผมชื่อนายนะครับ จากช่อง Naiky รีทัชกราฟิก นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ดูคลิปใหม่ๆ และก็เทคนิคใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะลงไปนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าการทำ Action ผิวไว้ใช้นั้นทำยังไงนะครับ ผมมี Action ไว้ชื่อ Skin for Retouch นะครับ ก็คือกดแค่ เอฟ เก้า นะครับ ด้านขวามือนี้นะครับ จะมีคำว่า Skin แล้วก็ เอฟ เก้า นะครับ กด เอฟ เก้า ปุ๊บทีเดียวนะครับ อ่า เข้าสู่การทำงานได้เลยนะครับ ผมสามารถขยายพู่กันแล้วก็เพ้นผิวได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น before นะครับ แล้วก็ after นะครับ เราก็จะได้ผิวแบบนี้ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่า โอเค เราจะมาทำ action นี้กันนะครับ แบบช้าๆ แล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆที่อาจจะยังไม่ได้เข้าใจใน Photoshop มากนะครับ สามารถที่จะทำไว้ใช้ได้นะครับ เวลาเราไปถ่ายรูปมานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำ action ผิวแบบเจ๋งๆกันครับ วิธีการทำนะครับ เราก็กดไปที่ Action นะครับ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ ให้มาที่ Windows นะครับ แล้วก็ติ๊กคำว่า Action นะครับ ให้ขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับ หรือกดมาที่ Action ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าต่างของ Action นะครับ Action ก็จะมีมีมากับ Photoshop อยู่แล้วก็มีนะครับ หรือว่าเราต้องสร้างเองก็มีนะครับ เราจะลบออกก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเพิ่มก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของเซตของ Action นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชื่อ Action นะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นคีย์ที่เราจะใช้ Action นั้นนะครับ ในที่นี้เราจะสร้างใหม่นะครับ เราจะลบ Action เก่าออกนะครับของ ผมนะครับ ให้เรามาที่ กล่องรูปเอกสารนี้ครับ แล้วก็คลิกลงไปนะครับ มันจะสร้าง new set ขึ้นมานะครับ เซตนี้เราจะใช้คำว่า skin นะครับ แล้วก็ enter เข้าไปนะครับ ในเซตนะครับก็จะมี Action นะครับ ให้เรากดที่เครื่องหมายบวกนะครับ เราจะสร้าง Action มันก็จะขึ้นมาว่า new action นะครับ new action ก็จะใช้ชื่อว่า skin for retouch Skin for Retouch อยู่ในเซตของ Skin นะครับ ก็ข้างล่างก็จะมีฟังก์ชัน key นะครับ เราจะใช้ key อะไรในการทำ Action นี้ ผมจะใช้ key เอฟ เก้า นะครับ ถ้า เอฟ เก้า ของเรามันใช้กับ Action อื่นแล้ว เราก็สามารถ กดเพิ่มเติมตรง Shift หรือว่า Control ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ซ้ำกับ Action อื่นนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นสีของ Action นะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็น None นะครับ กด Record เข้าไปครับ มันก็จะบอก the shortcut for this action will hide the shortcut for the actions command ก็ กดโอเคไปเลยครับ ตอนนี้สีแดงมันจะขึ้นมานะครับ แสดงว่ามันกำลัง ทำการ Record การทำงานของเราอยู่นะครับ เราจะกด Ctrl J นะครับ เป็นคีย์ลัดในการในการสร้าง layer ขึ้นมานะครับ ผมจะกด สอง ครั้งนะครับ สร้างสอง layer ขึ้นมา พอสร้างขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ ผมก็จะทำทั้งสอง layer นี้เป็น Smart Object นะครับ ผมจะอธิบายเป็นความรู้เรื่องเกี่ยวกับ Smart Object นะครับ Smart Object นี่คือเจ๋งมากนะครับ เราสามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์ต่างๆเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะสามารถกลับไปแก้ไขการทำงานนั้นได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นว่าภาพนี้เราต้องการความคม ในชุดภาพนี้ ประมาณนี้ไม่ได้เยอะมาก แต่สำหรับอีกภาพหนึ่งเราต้องการ ที่จะให้ความคมมันเยอะขึ้น เราก็สามารถกลับไปแก้ไขการทำงาน ในฟิลเตอร์นั้นๆได้นะครับ เราจะตั้งชื่อนะครับ ชื่อของ layer นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ จะปิดตาด้านบนก่อนนะครับ ผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ layer ว่า blur นะครับ กด enter ไปนะครับ แล้วก็ด้านบนจะตั้งชื่อว่า highpass นะครับ ผมจะปิดตา layer ด้านบนก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเป็น Smart Object นะครับ เดี๋ยวเราทำ Smart Object กันก่อนนะครับ กดคลิกขวานะครับ คลิกขวาตรงด้านหลังภาพนะครับ ถ้ากดในภาพจะไม่ได้นะครับ คลิกขวาตรงด้านหลังภาพนี้นะครับ แล้วก็ convert to smart object นะครับ ก็คือทำให้ให้ภาพนี้เป็นให้ layer นี้เป็น smart object นะครับ ทำทั้งสองตัวเลยนะครับ convert to smart object แล้วเราก็จะปิด layer ด้านบนนะครับ แล้วก็เราจะทำงานกับ layer ด้านล่างครับ เราคลิก layer ที่ชื่อว่า blur นะครับ แล้วมาที่ filter ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็มาที่ blur Gaussian blur นะครับ ความเบลอนี้จะสำคัญมากนะครับ เราจะเบลอให้พอดีไม่มากเกินไปหรือว่าไม่น้อยเกินไปนะครับ เราจะดูยังไงก็คือมันแล้วแต่ภาพนะครับ ภาพไหนที่มันมีความคมเยอะๆ หรือว่ามีริ้วรอยเยอะๆ เราก็อาจจะเบลอมากนิดนึงนะครับ ก็คือดูว่าเบลอแล้วริ้วรอยมันหายไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ อย่าให้มันเยอะจนเกินไปนะครับ ให้มันพอที่จะริ้วรอยหายก็พอนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ประมาณ สิบสามจุดเก้า นะครับ กดโอเคเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ layer ที่เป็นเบลอเราได้แล้วนะครับ ต่อไปทำงานกับ layer ด้านบน เปิดตา layer ด้านบนนะครับ แล้วก็คลิกเพื่อที่จะให้การทำงานมันเกิดขึ้นกับ layer ด้านบนนะครับ สีเทาๆมันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็มาที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ Other นะครับ แล้วก็ highpass นะครับ highpass จะมีส่วนในความคมของ texture นะครับ ก็คือมันจะดึงเอาเฉพาะส่วนที่เป็น texture ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีความคมเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราดูว่าสีขาวๆนะครับ มันพ้นสีเทามามากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่าให้มันเยอะเกินไปนะครับ ถ้ามันเยอะเกินไปมันจะเป็นสีเทาๆไม่สวยนะครับ ให้มันให้มันพอพอที่จะดึง ดึงเอาความคมในพื้นผิวนั้นขึ้นมานะครับ ถ้ามันลงลึกจนเกินไปมันจะไม่ดึงความคมขึ้นมานะครับ พอได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใส่ประมาณค่าอยู่ที่หนึ่งนะครับ ผมก็กดโอเคไป ตอนนี้เราจะได้ layer ที่เป็นสีเทาๆ แล้วก็มีสีขาวแทรกขึ้นมาเป็นภาพนิดหน่อยนะครับ เราจะมาที่โหมดนะครับ ด้านขวามือนะครับ จะมีคำว่า normal นะครับ เราจะเปลี่ยนโหมดนี้เป็น linear light นะครับ เราก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะกด Shift นะครับ แล้วก็เลือกทั้งสอง layer นี้นะครับ กด Ctrl G ครับ Ctrl G แล้วก็มาด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมที่มี จุดดำๆตรงกลางนะครับ มันคือการ mask นั่นเองนะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามันสีขาวมันจะโชว์ layer ที่มัน mask อยู่ แต่ว่าสีดำมันจะปิด layer ที่มัน mask นะครับ วิธีการทำให้ mask เป็นสีดำก็คือกด Ctrl I นั่นเองนะครับ กด Ctrl I ตอนนี้ layer มันก็จะปิด mask ก็จะปิด layer ที่มัน mask อยู่นะครับ ตอนนี้มันโชว์ layer ด้านล่างที่เป็น layer background อยู่นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่ brush tool นะครับ brush tool เพื่อที่จะระบายสีขาวลงไปตรงที่ texture นะครับ เพราะว่าสีขาวมันจะโชว์ โชว์ layer ที่มัน mask อยู่ขึ้นมานะครับ ก็คือเราจะโชว์บางส่วนนั่นเองนะครับ ส่วนที่เราจะโชว์ก็คือ เป็น texture นั่นเองนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราระบายสีขาวลง mask หรือว่าสีดำนะครับ มันก็จะมีแค่สีขาวกับสีดำนะครับ ถ้าถ้าเป็น mask นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีสีขาวกับสีดำที่ซ้อนกันอยู่นะครับ ถ้าข้างบนแสดงว่ามันกำลังทำงานกับเป็นสีดำนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ ให้กดไปที่ X นะครับ X ก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีขาว ถ้า X อีกทีหนึ่งก็จะสลับมาเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าในที่นี้เราจะใช้สีขาวนะครับ และก็ ตอนนี้เราก็มี Action ไว้ใช้สำหรับการทำผิวแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะ stop action ก็คือหยุดการทำงานที่ตรงนี้นะครับ ก็คือการ มาถึง brush tool แล้วก็ paint สีขาว พร้อมที่จะ paint สีขาวลงไปใน mask สีดำ ในพื้นผิวที่เราต้องการที่จะโชว์ layer นี้นะครับ กด stop นะครับ อ่า ตอนนี้เราได้ action แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้าเรามีภาพไหนที่เราเอามาแล้วพร้อมที่จะทำเราสามารถกด เอฟ เก้า ได้เลย มันก็จะโชว์ action ที่เรานั้นสร้างไว้แล้วครับ เราก็สามารถหยิบมาใช้ได้แบบง่ายเลยครับ เนี่ยครับ Action มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จะ paint สีขาวลงไป ด้านบนนี้นะครับก็จะเป็น opacity ของพู่กันนะครับ เราก็เลือกประมาณสัก สามสิบ หรือว่าแล้วแต่ว่าเรา ชอบความเร็วความ soft มากแค่ไหนนะครับ ขนาดของพู่กันก็สามารถติ๊กที่สี่เหลี่ยมตรงข้างๆพู่กันนี้ได้สามเหลี่ยมข้างๆพู่กันนี้ได้นะครับ แล้วก็ปรับไซส์ได้นะครับ หรือว่าเป็นลอลิงกับบอใบไม้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เราก็สามารถระบายได้ แล้วก็ถ้าตรงไหนมันเยอะเกินไป อย่างเช่นเราระบายตรงปีกจมูกเยอะเกินไป เราก็สามารถที่จะกด X นะครับ เพื่อที่จะระบายสีดำ ก็คือมันคล้ายๆกับการลบออกนั่นเองนะครับ ลบตรงที่เราระบายเยอะเกินไปออกนะครับ สิ่งที่ควรระวังนะครับ ก็คือ พยายามอย่าระบายตรงที่ มันเป็น ขอบตาขนตาหรือว่า เป็นเส้นผม หรือว่า ริมฝีปากตรง เชื่อมระหว่างคอกับหน้าครับ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงตรงนั้นนะครับ ระบายตรงที่มันเป็น texture อย่างเดียวนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าบางที highpass ของเรามันไม่พอนะครับ เราก็อาจจะ มาติ๊กที่คำว่า highpass ได้นะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ อยากให้มันขึ้นเยอะ หรือว่าอยากให้มัน ไม่ ไม่ได้ขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ย ก็สามารถกลับมาแก้ไขได้นะครับ ว่า Gaussian Blur มันเยอะไป เราก็ กลับลงมาได้ ถ้าน้อยไปมันก็จะไม่ลบริ้วรอยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเยอะไปเป็นยังไง ก็จะเป็นเทาๆ แดงๆ แบบนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้น เราจะเอาประมาณพอดีพอดีนะครับ ซึ่งตรงนี้บาง บางภาพมันไม่เท่ากันนะครับทุกคน บางภาพมัน สเกลของ texture มันอยู่ใกล้มาก มันก็เลยเป็น texture ที่ใหญ่ เราจำเป็นต้องใช้ความเบลอที่เยอะอย่างเงี้ยครับ หรือว่าบางภาพมันเป็นมุมกว้าง texture เรา นิดเดียวอย่างเงี้ย เราก็อาจจะไม่ได้เบลอเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้เป็น Smart Object นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราได้ Action มาแล้ว วิธีการทำงานก็คือจำได้ไหมครับว่าเราใช้คีย์อะไร ผมจะลบ layer ที่เราสร้างมาทั้งหมดนะครับ แล้วสมมุติว่าผมเอาภาพใหม่เข้ามานะครับ อย่างเช่นผมเอาภาพใหม่เข้ามานะครับ ภาพนี้จะเป็นภาพมุมกว้างนะครับ เมื่อเมื่อกี้จะใกล้ไปนิดนึงนะครับ เราก็แค่กดที่ เอฟ เก้า นะครับ Action ที่เราทำไว้ มันก็จะ มาที่ตรงพู่กัน ที่ paint สีดำนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราเรากดเปลี่ยน เราจะทำงาน เราจะลบ Action ตรง เราจะลบการทำงานด้านล่างนี้ไปนะครับ ซึ่งผมสวิตช์ สวิตช์จากสี สีขาว สีขาวมาเป็นสีดำนะครับ ก็เราจะลบ การทำงานตรงนี้ออกไปนะครับ ผมจะกดใหม่อีกทีนึงว่ามันจะเป็นสีขาวไหมนะครับ อ่า ตอนนี้เรามาที่พู่กันที่พร้อมที่จะเพ้นสีขาวลงไปในผิวได้เลยนะครับ อ่า ก็ลองกดซูมเข้าไปดูนะครับ ลองกดลบดู เนี่ยครับ เราก็พร้อมที่จะใช้งานกับ Action นี้ได้เลยนะครับ อันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าความคมมันเยอะเกินไปนะครับ เราก็มาติ๊กที่สามเหลี่ยมตรง layer ที่เป็น Action ของเรานะครับ เราก็จะมาที่ highpass นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ลดลงสักให้เหลือ ศูนย์จุดหก นะครับ น้อยไป ศูนย์จุดแปด นะครับ อ่า มันก็จะลดลงให้ละ ก่อนหน้านี้ อ่า มันก็คมขึ้นมานิดนึง แล้วก็อาจจะลดความเบลอลงนิดนึง เมื่อกี้มันเบลอไปเราก็ลดลงได้นะครับ โดยการ คลิกที่คำว่า Gaussian Blur เนี่ยครับ แล้วก็ดึงลงมา ให้มันพอดีนะครับ แล้วเราก็สามารถมาเพ้นที่ mask นี้ได้อีกครั้งนะครับ ให้อย่าลืมนะครับ ด้านขวามือให้เป็นสีขาวนะครับ ขยายพู่กันหน่อยนะครับ แค่นี้เราก็จะมี action ที่ใช้ได้สำหรับงานถ่ายภาพบุคคลของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยครับ before after นะครับ มันก็จะช่วยลดร่องแก้มใต้ตานะครับ ได้แบบง่ายดายนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการทำผิวที่ดีนะครับ แล้วก็รวดเร็วนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปที่ผมทำนี้นะครับ เป็นประโยชน์และก็ช่วยทำให้งานของคุณมีคุณภาพขึ้น แล้วก็สวยงามมากขึ้น ได้พัฒนามากขึ้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แบ่งปันเทคนิคดีๆ หรือว่ามีอะไรที่จะแนะนำผมก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูจนจบนะครับ แล้วก็ฝากด้วยครับสำหรับวันนี้ช่อง naikyรีทัชกราฟิก ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ